สวัสดีค่ะ ชื่ออิมมนัสวีนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า LOONNYSTORE ค่ะ ได้รับรางวัล Social Star Award ค่ะ จริงๆเป็นเด็กต่างจังหวัดค่ะ อยู่จังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วก็เดินทางเข้ามาเรียนต่อมหาลัยที่กรุงเทพค่ะ ตอนนั้นปีหนึ่งเนาะ ได้เจอกับเพื่อน แล้วก็มีความคิดที่อยากจะหารายได้เสริมเพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเจอนัทที่เป็น partner กันทุกวันเนี้ยค่ะ ก็เลยชวนกันด้วยความชอบของอิมที่ชอบแบบแต่งตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ชวนนัทมาขายเสื้อผ้าค่ะ มาทุกวันเนี้ยก็มันก็โตขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ก็คือลูกค้าจะเห็นแค่อิม ไม่มีนางแบบคนอื่นสร้างตัวตนของอิมขึ้นมา ลูกค้าจำได้อยู่แล้วล่ะ พอเห็นหน้าอิมอะจำได้อยู่แล้วว่าอ่ะแบรนด์ LOONNYSTORE นะ ก็คือเราอะค่ะ ลองสวมหมวกเป็นลูกค้าดูว่าลูกค้าต้องการการบริการแบบไหน ต้องการสินค้า Product แบบไหนอะค่ะ แล้วก็เอามาปรับใช้ในมุมมองของตัวแม่ค้าเองเหมือนกันนะคะ เมื่อเราแสดงความจริงใจกับลูกค้าไปเงี้ย อิมเชื่อว่าลูกค้าสัมผัสได้ค่ะ ตั้งแต่มาใช้ Lazada เนี่ยค่ะ ต้องยอมรับว่าระบบของเขาดีจริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ เราขายทาง IG ทาง LINE ทาง Facebook อย่างเงี้ย กว่าลูกค้าจะทักมาสั่งกับแอดมิน กว่าแอดมินจะตอบเสร็จ สมมติว่าวันนั้นมีออเดอร์ 1,000 ออเดอร์ใช่ไหมคะ กว่าแอดมินจะเคลียร์ออเดอร์ 1,000 จบเนี่ย ใช้เวลาเกือบ 1 วัน แต่ระบบ Lazada เนี่ย 1,000 ออเดอร์เราสามารถเคลียร์ภายใน 1 นาทีได้ อิมก็มีเวลาเหลือ มีเวลาว่างได้ไปถ่ายแบบ แล้วก็มาขายต่อ ขอบคุณ Lazada นะคะ ที่ทำระบบได้แบบดีเยี่ยมมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานหลังบ้านนะคะ ที่ดูแล LOONNYSTORE นะคะ ตั้งแต่ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเนาะ ก็ทุกวันนี้ทำงานกับทางทีม Lazada เหมือนเป็น partner กันเลยค่ะ ก็รู้สึกซึ้งใจมาก ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
Lazada.